สนุกมากค่ะ
จึ้งมากค่ะ
ความรู้เต็ม
สนุกดี
รวยมากครับ
คนจะมีส่วนในการเล่นเกม
รู้สึกดีมากเลยครับ เพราะว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกครับ เป็นสิ่งที่จุดประกายความฝันของผมเหมือนกันครับ มันอาจจะไปต่อยอดในมหาลัยอาจจะเป็นความรู้เล็ก ๆ ที่แบบนำไปพัฒนาได้ครับผม
ทำธุรกิจเขาแล้วเริ่มได้เห็นกำไร
อย่างเช่นผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับพวกเรื่องนี้ก็ได้มารู้ที่นี่
พี่พี่ friendly มากค่ะ แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยค่ะ
พี่ๆก็น่ารักมากเลยค่ะ แบบถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถถามพวกพี่เขาได้ค่ะ แบบที่เขาพร้อมที่จะตอบให้ฟังค่ะ
มันทำให้เราแบบไม่เบื่อค่ะ แบบบรรยายปกติเขาจะพูดเราก็จะเบื่อเราจะง่วง แต่อันนี้คือเขาจะพูดแล้วก็แบบมีเกมมีอะไรให้เล่นมีตอบคำถามก็ทำให้แบบสนุกแล้วก็ได้รับความรู้มากขึ้นค่ะ
ใครมานั่งเก้าอี้คนสุดท้าย
รู้สึกว่าการสอนมันค่อนข้างจะ active มาก เด็กๆเขาโอเคกับการที่เขาได้ฟังเขาได้วิเคราะห์ตาม แต่เขาก็ได้ทำตามด้วย ปกติเราไม่ค่อยคำนึงถึงว่าเอ้ยเราใช้ชั่วโมงเท่าไหร่ หรือเราใช้เงินกับอะไรไปบ้าง โปรแกรมนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมมันก็สามารถบอกกับชีวิตเราได้ว่า เราใช้อะไรไปบ้าง หรือว่าเราควรที่จะลงทุนกับอะไร
รู้สึกดีครับ ดีใจที่ได้มาครับ เรื่องการเงินเราเอาไปใช้ตอนโตได้ครับ จะได้ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ครับ
แล้วตั้งแต่ที่ผมมาเรียนวันนี้ผมรู้สึกว่าได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากเลยครับผมคิดว่าทุกคนนะเด็กนักเรียนทุกคนต้องมาศึกษาการเงินด้วยกันครับผมศึกษาไปเรื่อยๆเลยครับผมตั้งแต่ตอนนี้ยิ่งดีครับผม
จริงๆจะบอกว่าอยากให้จัดงานแบบนี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็พยายามไปทุกๆจังหวัดเลยก็จะดีมากๆค่ะเพราะว่าเหมือนเปิดโอกาสให้กับเด็กๆทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็สำหรับคนทุกจังหวัดไม่ว่าจะใกล้หรือไกลยังไงก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการลงทุน
อาจจะเป็นเวลาแค่สั้นๆแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นตัวจุดประกายหรือว่าแรงบันดาลใจให้เด็กๆได้สนใจเรื่องการเงินและเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ครับ
อยากให้กิจกรรมนี้มีต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวพวกหนูมากๆเพราะว่าพวกหนูก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยถ้าเกิดว่ามีทุกจังหวัดก็ดีค่ะเพราะว่าโรงเรียนอื่นเขาก็จะได้เรียนรู้เหมือนที่พวกหนูเรียนค่ะซึ่งแบบมันดีมากๆ
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับความรู้ที่พวกพี่ๆมีแล้วก็มามอบให้กับผมผมก็จะนำไปพัฒนาและปรับปรุงต่อไปครับ
ทุกท่านสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆผ่านช่องทางต่างๆ Facebook Fanpage กระตุกต่อมคิดกับ Fin Lab และ TikTok Fin Lab for Fun.